อ่ะดี นะครับเดี๋ยวจะให้ไปชมบรรยากาศ โรงทานนะครับวันนี้ เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ลูกศิษย์มากัน เยอะนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโรงทาน นี่ครับวันนี้มีขนมจีนอะไรครับวันนี้โรงทานมีขนมจีนอะไรครับไลฟ์สดอยู่นะครับ มีอะไรนะ
แกงไก่ยอดมะพร้าวแล้วก็
อ่า
น้ำยาป่า
น้ำยาป่าขนมจีนน้ำยาป่านะ
น้ำยาป่า ได้ค่ะ
ครับผมแกงไก่
มีน้ำยาป่าแล้วก็มีแกงไก่ยอดมะพร้าว
นี่นะครับโรงทานนะครับ
เชิญเลยค่ะ ทานน้อยบอกได้นะคะ ไม่อิ่มเติมได้ค่ะ
ดูนะครับวันนี้ วันนี้อาจารย์ รับลงเสน่ห์เมตตาอย่างเดียวนะครับ คนมากันเยอะมาก มีโรงทานนะครับ กินฟรี อ่ะน้องมุกอิ่มยังน้องมุก
สวัสดีค่ะ
อิ่มหรือยังกี่ชามแล้ว
ยังไม่ทานขนมจีนขนมจีนอร่อยนะคะ
เออกินอร่อย นี่ครับมานั่งรอกันเยอะมากวันนี้ อากาศดีครับอากาศดีฝนไม่ตกนะครับวันนี้อากาศดี
น้ำยาอะไรคะ บอกได้ค่ะ
อะไรนะครับ อันนี้มาจากไหนครับสัมภาษณ์ซะเลย
มาจากนนทบุรีค่ะ
นนทบุรีนะครับมามาทำอะไรครับวันนี้
จ้ะ มาเสริมค่ะ
มาเสริมนะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือมาเข้าคิว
ของ จ้ะตอนนี้เสริมท้องก่อน
ตอนนี้เสริมท้องนะหิวนะ
<laughs> หิวจ้า
อ่าโอเคครับผม
อร่อยที่สุด
ที่สุดตามสบายเลยครับ
ใช่
นี่นะครับมานั่งรอกันวันนี้เยอะมาก
ครับสำหรับคนที่ได้บัตรคิว
นะครับ
สีขาวที่อยู่ในมือนะครับเขียนชื่อที่อยู่
นี่นะครับ
เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เซ็นชื่อรับทราบ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
แล้วก็เซ็นพยานถ้าพยานไม่มีคว้าคอคนข้างๆมาเซ็นเลยครับ
อ่ะนี่สัมภาษณ์หน่อย
อย่าลืมนะครับแลกกันเซ็นนะครับ
มาจากไหนครับวันนี้ วันนี้มาจากไหน
นนท์ค่ะ
นนทบุรีวันนี้มาทำอะไร
อ่ามาเสริมดวงค่ะ
เสริมดวงนะกี่รอบแล้วเนี่ยรอบที่เท่าไหร่
สอดกระเป๋าที่คาดตัว
รอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้
จำไม่ได้จำได้ว่าหลายรอบมาก
วาง
จำได้ว่าหลายรอบมาก
อ่า
ตรวจ
รอบนี้แล้วก็ต้องมาอีกครั้งหนึ่ง
เข้าไปที่จะให้ผลนะครับ
มาอีกนะโอเค อะไรยังกินอะไรยัง
ยังค่ะ
ต่อแถวได้เลยต่อ
ค่ะ
รักษาความสะอาดรอบตัวเองด้วยนะครับ
นี่นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับคนเยอะมาก
เรามีถุงดำรองรับไว้สำหรับใส่ขยะนะครับ
นี่
ความสะอาดนะครับเน้นย้ำนะครับ
นะครับเสิร์ฟตลอดนะครับเสิร์ฟตลอด
ในห้องน้ำด้วยนะครับ
หมดเติมหมดเติมนะครับกินได้ตลอด ไม่ได้มาเอ่อเสริมไม่ได้มารักษาก็มากินโรงทานที่นี่ได้นะครับนี่นะครับดูดูอันนี้คือ
มีอะไรนะขนมจีน
โรงทานขนม
โรงทานขนมนะครับนี่ดู
ขนมจีนนะครับใครหิวมาทานก่อนได้เลยนะครับ
อุดมสมบูรณ์
ตอนนี้ถึงคิวที่ยี่สิบหกเองนะครับ
มากินอของโรงทานมากินที่ขนมที่สำนักอาจารย์ได้นะครับเนี่ยมาอีกแล้วนะครับ ของกินเยอะมาก
คนที่สักยันต์นะครับ หลังจากสักยันต์เสร็จแล้วรอข้างหน้าก่อนนะครับ เรียกถึงคิวที่ห้าสิบเมื่อไหร่ค่อยขึ้นอีกทีครับ
โทษนะครับโทษนะครับ อันนี้คือ
อันนี้
ชานม
ชานมค่ะชาเขียวชานมมาจากนนทบุรีค่ะ
ไม่มาจากที่ไหนครับ นนชื่ออะไรครับ
ชื่ออังค่ะ
อังนะครับอ๋อพี่อังนะครับ วันนี้เอาเอาอะไรมาเลี้ยงครับ
ก็จะมีเป็นน้ำน้ำเผือกน้ำชาเขียวนมเย็นโกโก้
อ่า
แล้วก็ขนมเค้กค่ะ
โอ
พอ้ดีเป็นวันเกิดลูกสาวค่ะก็เลยมาเลี้ยงค่ะ
ครับ ครับ โอเคสาธุครับ
ค่ะสาธุค่ะ
อ่า เห็นไหมครับ มีคนเอา อ่า เครื่องดื่มเอาอาหารมาเลี้ยงนะครับ เยอะแยะมากมาย มาที่นี่อิ่มหมีพีมันครับอุดมสมบูรณ์นะให้ชมภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้ว หิวแล้ว มาที่นี่ไม่มีอดนะครับ สะดวกสบายนี่พี่ท่านนี้เต็มมือมาแล้ว นี่นะครับ บรรยากาศตรงนี้ด้านหน้า แดดอาจจะร้อนนิดนึงนะครับ